เขาระบุว่านี่นะบรรทัดนี้นะ เขาบอกว่าอันดับจะแสดงหากมีรางวัลอันดับ อันดับจะแสดงหากมีรางวัลอันดับ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง หมายความว่า ตรงนี้ผมเลือกทีมชาติอังกฤษอยู่อันดับ 3 ของ ranking อันดับจะแสดงนั่นหมายความว่า ถ้ากรณีทฤษฎีที่บอกว่าอันดับที่ 6 เป็นต้นไป ถึงอันดับ 9 จะไม่ได้รางวัล ผมขอถามคนที่เลือกอันดับที่ 6 7 8 9 ณ ตอนนี้นะณตอนนี้นะ ตุรกี อิตาลี เนเธอร์แลนด์ เบลเยียม หน้านี้ ranking คุณแสดงหรือเปล่า ถ้ามีแล้วก็มีแสดง ranking แล้วมีรางวัล นั่นหมายความว่าคุณจะได้รับรางวัลเฉลี่ยแน่นอน
CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ 9 โมงเช้าถึงตี 1 สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ
สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้พาทุกคนมาอัปเดตสถานการณ์ top scoreboard ใน event ทีมชาติครับ แต่ก่อนอื่นวันนี้เกมปิดปรับปรุงอัปเดตเข้ามา แล้วมีอะไรให้เราฮือฮากันบ้างนิดนึง ขอแวะไปแป๊บหนึ่ง Showtime European Club Tournament ครับ มากันอยู่ 3 ตัว ว้าวกันเลยทุกคน มา มีการ์ดไฮไลท์8ตัวนะครับ การ์ดไฮไลท์เดี๋ยวการเปิดแพ็คก็น่าจะเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันเนาะ ขอดูที่ Showtime แล้วกัน มี Showtime อยู่ 3 ตัวครับ ลูกแม่น โอ้โห ร่างนี้อายุ 26 ปีสูง 174 ลูกแม่นร่างนี้ก็น่าจะมาจากแชมป์ยูโรปาลีกได้แหละครับ แล้วร่างนี้มาใน playstyle hole player ด้วยนะทุกคน ดูตำแหน่งที่เล่นได้ครับป้าโทป้าโท <laughs> คือโคตรอลังการ ตำแหน่งโคตรอลังการครับ โอ้โห และแล้วเป็น hole player ด้วย น่าสนใจ น่าสนใจ สุดยอดครับ แต่ว่าไม่มี skill พิเศษนะ เดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยครับ ขอส่องนิดนึง ลูกแม่นถนัดเท้าขวาครับ การใช้เท้าซ้ายก็ very high นะทุกคน แต่ความถี่ในการใช้ก็ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่นะครับ ฟอร์มการเล่นเป็นแบบ standard ครับ อยู่ในเกณฑ์กลางๆ 2 เต็ม 4 แล้วค่าความฟิตก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆครับ 2 เต็ม 4 เช่นกัน ดู booster ครับ booster ที่ shooting บวก 2 ที่ ball control finishing kicking power แล้วก็ physical contact โอ้ สวยอยู่นะ สวยอยู่นะ ร่างนี้ตันเท่าไหร่ยังไม่รู้ครับตอนนี้นะ ตอนที่ผมทำคลิปนะ skill ก็สวยอยู่นะ Scissor Feint ครับ double touch Marseille turn โอ้โห chop turn sole control chop turn เอามาทำไมเนี่ย ถ้ากด double touch มันอาจจะแวบไปติด chop turn <laughs> สอนผมเจอบ่อย sole control ครับ long range curler skill ปั่นโค้ง long range shooting skill ยิงไกล first time shot ยิงจังหวะแรก through passing จ่ายบอลจังหวะจ่ายบอลทะลุช่อง แล้วก็super sub โอ้โห สวยสวยสวยโอ้ ถ้าจะใส่เพิ่มก็ใส่ Fighting Spirit เข้าไปทุกคนนะครับ แล้วก็ใส่ skill ประเภทตระกูลยิงแล้วกัน ก็ยิงไกลมีแล้ว ปั่นโค้งมีแล้วเนาะ แล้วก็ double touch มีแล้ว ใส่ Fighting Spirit นะ ประมาณนี้ ไปดูโทนี่โครสครับ ร่างสุดท้ายในสีเสื้อเรอัลมาดริดของโทนี่โครสร่างสุดท้ายและร่างสุดท้าย แล้วก็ร่างสุดท้าย <laughs> มาร่างสุดท้ายหลายร่างมากครับช่วงนี้โทนี่โครส แต่ว่าร่างนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นร่างที่ดีที่สุดสำหรับโทนี่โครสแล้วล่ะนะ ร่างนี้อายุ 33 ปีครับ สูง 183 ถนัดเท้าขวา โทนี่โครสร่างนี้มาใน playstyle Orchestrator ตำแหน่งที่เล่นได้ก็คือ AMF CMF แล้วก็ DMF นะครับตำแหน่งหลักก็คือ CMF นะ โอเค แล้วก็โทนี่โครสถนัดสองเท้าไม่ใช่ โทนี่โครสถนัดเท้าขวา การใช้เท้าซ้ายก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะ3เต็ม4ครับ ฟอร์มการเล่นคงเส้นคงวา ค่าความฟิตก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆครับ ไปดู booster กันหน่อย booster ที่ ส่งสั้นส่งยาว ปั่นโค้ง แล้วก็ Kicking Power ครับ โอ้โห สวยอยู่ สวยอยู่ ไปดู skill กันหน่อยครับ Long Range Curler skill ปั่นโค้ง Rising Shot skill ยิงเหิน Long Range Shooting skill ยิงไกลต้องมีครับ First Time Shot ต้องมีครับ แล้วก็ยิงจังหวะแรกนะ First Time Shot One Touch Pass ต้องมีครับ กองกลางจอมเทคนิคจ่ายบอลจังหวะเดียว Through Passing จ่ายบอลทะลุช่อง Pinpoint Crossing skill cross บอลจากริมเส้น skill พิเศษครับ Visionary Pass เป็น skill ที่อัพ buff ค่าพลังของการใส่บอลให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ในกรณีที่ ทีมอยู่ในสถานการณ์ที่เสมอกับคู่แข่งอยู่ หรือไม่ก็สกอร์ตามหลังคู่แข่งอยู่ครับนะประมาณนี้ Man Marking Interception skill แย่งบอลครับ โอเค ถ้าจะให้ใส่เพิ่มก็แนะนำใส่ Fighting Spirit เข้าไปครับทุกคน ใส่ Double Touch หรือว่า Marseille Turn ก็ได้ Sole Control ก็ดีนะครับ ประมาณนี้ skill ครองบอลที่เหลือก็น่าจะโอเคแล้วล่ะ ไปดูวินิซิอุสจูเนียร์กันหน่อยวินิซิอุสจูเนียร์ ร่างนี้อายุ 23 ปี สูง 176 ถนัดเท้าขวา มาในสีเสื้อเรอัลมาดริดแชมเปี้ยนยูโรเปียนคัพไม่ใช่แชมเปี้ยนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ร่างนี้มาใน playstyle Goal Poacher เล่นได้ 3 ตำแหน่งหลักก็คือ CF LWF แล้วก็ LMF นะครับ แต่ถ้าจะเปิดเพิ่มก็ได้อยู่ SS ได้ ปีกขวาก็ได้อยู่นะครับ โอเค ไปดูฟอร์ม วินิซิอุสถนัดเท้าขวานะ การใช้เท้าซ้ายแทบไม่เคยใช้เลยครับ แต่ถ้าใช้แล้วก็คุณภาพกลางๆ2เต็ม4นะ ฟอร์มการเล่นคงเส้นคงวาค่าความฟิตก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆ2เต็ม4ครับ ดู booster กันหน่อย booster shooting ครับ booster ที่บวก2 ball control finishing kicking power แล้วก็ physical contact ความแข็งแกร่งครับ สวยอยู่ booster สวยนะ ค่าพลังตันเท่าไหร่น่าจะแตะที่ ผมว่านะ102 103ต้องมี103ต้องมี ดูสกิลครับ Scissor Fence สกิลเลี้ยงบอล double touch flip flap sole control เป็น special double touch นะ แล้วก็ momentum dribbling สกิลนี้เป็นสกิลพิเศษที่เพิ่มประสิทธิภาพในการเลี้ยงบอลให้กับนักเตะใน อะไรอะ โซน Final Third ก็คือโซน ในแดนอันตรายของคู่แข่งอะ ประมาณเลยครึ่งสนามของฝั่งคู่แข่งไปนิดนึงประมาณนั้นแหละ บริเวณก่อนถึงกรอบเขตโทษอ่ะประมาณนั้นนะ สกิล long range curler ครับ ปั่นโค้ง first time shot ยิงจังหวะแรก toe passing จ่ายบอลทะลุช่อง outside curler สกิลปั่นก้อยแล้วก็ gamesmanship สกิลเรียกฟาวใส่ fighting spirit เข้าไปทุกคน fighting spirit แล้วก็มีสกิลยิงไกลไหม ไม่มีนะ ใส่สกิล ยิงไกลเข้าไปครับ มี long range curler สกิลปั่นโค้งแล้วไม่มีสกิลยิงไกลนะ ใส่สกิลยิงไกลเข้าไปนะครับ fighting spirit แล้วก็ถ้ามี super sub ก็ใส่ super sub เข้าไปก็ได้นะ Marseille Turn ก็ดีนะโอเค ประมาณนี้มี sole control แล้วใส่ Marseille Turn เข้าไปแล้วกัน ยังไม่เปิด เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน <laughs> คลิปนี้มารายงานสถานการณ์ครับ ไปดูสถานการณ์ของ top score กันหน่อยทุกคน top score ใน event ทีมชาติ ขอไปดูฝั่งอเมริกาก่อนแล้วกัน ฝั่งอเมริกาครับ แล้วไปดู ตำแหน่งไม่ใช่ตำแหน่ง ไปดู ranking กันเลยนะ ไม่พูดมากนะ สาธยายมาเยอะละ อัปเดตสกอร์ณวันที่ 20 มิถุนายน 2024 เวลา 11 นาฬิกาทุกคน เวลา 11 นาฬิกานะ อะไรทำไมอัปเดตเวลา 11 นาฬิกาไหนบอกอัปเดตเวลา 9 นาฬิกา ไม่เป็นไร ตามนั้นแหละ วันที่ 20 อันดับหนึ่งยังคงเป็นอาร์เจนตินาครับ ยิงไปแล้ว 99 ล้าน6แสนประตูทุกคน โอ้โห จะร้อยละแต่ร้อยแล้ว พรุ่งนี้แต่ร้อยแน่นอน บราซิลตามมาติดๆครับที่ 2 อันดับที่ 2 97 ล้าน6แสนประตูครับ และที่ 3 ของผมหางลิ่ว เม็กซิโก4ล้าน2แสน2หมื่นประตูครับ แล้วโคลอมเบียตามมาติดๆนะ3ล้าน3นะ3ล้าน4แสนประตู อันดับ 4 อันดับ 5 ตามอันดับ 4 มาติดๆครับ อุรุกวัย3ล้าน4แสนประตูนี่ อุรุกวัยกับโคลอมเบียนี่มีโอกาสพลิกนะ มีโอกาสพลิกครับ ใครเลือกอันดับ 4 อันดับ 3 ก็อันดับ 3 4 5 นี่ก็ ถือว่า ลุ้นกันหืดจับแหละ <laughs> ลุ้นกันยาวๆครับ อันดับ 1 อันดับ 2 ลุ้นกัน แล้วอันดับ 6 ครับ เปรู1ล้าน3แสนประตู อันดับ 7 เอกวาดอร์1ล้าน1แสนประตู อันดับ 8 ชิลี1ล้าน1แสนประตู ตามมาติดๆนะ 7 6 7 8 เนี่ย อันดับ 9 ครับสหรัฐ 840,000 ประตู อันดับ 10 เวเนซุเอลา 820,000 ประตู อันดับ 11 ปารากวัยครับ 520,000 ประตู อันดับ 12 จาเมกาครับ 490,000 ประตู อันดับ 13 แคนาดา 450,000 ประตู อันดับ 14 โบลิเวีย 450,000 ประตู ตามมาติดแล้วเนี่ย อันดับ 15 ปานามา 450,000 ประตู และอันดับสุดท้ายคอสตาริกาครับ 420,000 ประตู ประมาณนี้ทุกคน สถานการณ์วันนี้ 1-2 บี้กันมันมากครับ ใครเลือกอันดับ 1 อันดับ 2 เม้นบอกหน่อย แล้วอันดับ 3 4 5 ก็ยังคงไว้ใจไม่ได้นะ มีโอกาสพลิกล็อกอยู่นะครับ โอเคประมาณนี้นะ อันดับ 6 <laughs> ห่างกันที่ 1.3 ล้าน ก็ล้านกว่าเนาะ ไปดูที่ยุโรปครับ ไปดูฝั่งยุโรปกันหน่อย มา และอังกฤษของผมก็ยังอยู่อันดับ 3 นะ ที่ 56 ล้าน อัปเดตณวันที่ 20 มิถุนายน เวลา 11 นาฬิกาครับ อันดับ 1 ยังคงเป็นฝรั่งเศสครับ นำโด่ง 115,891,253 ประตู โอ้ป้าดแม่เจ้า อันดับ 2 โปรตุเกสครับ 76 ล้าน1แสนประตู อันดับ 3 อังกฤษครับ 56 ล้าน3แสนประตู อันดับ 4 เยอรมนี 26 ล้าน9แสนประตู อันดับ 5 สเปนครับ 18 ล้าน4แสนประตู อันดับ 6 ตุรกี 17 ล้าน45,000 ประตูครับ อันดับ 7 อิตาลี 540,000 ประตู อันดับ 8 เนเธอร์แลนด์ครับ 350,000 ประตู อันดับ 9 เบลเยียม2ล้าน8แสนประตู อันดับ 10 คอสตาริกา ไม่ใช่ อันดับ 10 โครเอเชีย1ล้าน3แสนประตู อันดับ 11 จอร์เจีย1ล้าน1แสนประตู อันดับ 12 ยูเครน 740,000 ประตู อันดับ 13 สกอตแลนด์ครับ 640,000 ประตู อันดับ 14 เดนมาร์ก 570,000 ประตู อันดับ 15 อัลเบเนีย 560,000 ประตู อันดับ 16 โปแลนด์ 547,000 ประตู อันดับ 17 เซอร์เบีย 400,000 ประตู อันดับ 18 โรมาเนียครับ 330,000 ประตู อันดับ 19 สวิตเซอร์แลนด์ 290,000 ประตู อันดับ 20 ฮังการี 288,000 ประตู อันดับ 21 เช็ก 167,000 ประตู อันดับ 22 สโลวาเกีย 134,000 ประตู อันดับที่ 23 ออสเตรีย 129,000 ประตู อันดับสุดท้ายสโลเวเนีย 128,000 ประตู ตามมาติดๆครับ ก็อันดับสุดท้ายนี่ก็ไล่บี้กันอยู่นะ ติดๆเลยครับ 120,000 130,000 160,000นี่ก็ไว้ใจไม่ได้นะ ฮังการีก็อยู่ที่ 280,000นะครับ ไปดูอันดับต้นๆ นี่ฝรั่งเศสนี่คือกินขาดขาดลอย คงจะไม่มีใครตามทันนะผมว่านะ <laughs> ถ้าไม่บั๊กนะ ถ้าไม่มีอะไรบั๊กหรือว่ามีการปั๊มเกิดขึ้น <laughs> ก็ฝรั่งเศสนำโด่งครับ อันดับ2โปรตุเกสกับอังกฤษก็ไล่ๆกัน แต่ว่าคงจะตามกันไม่ทันผมคิดว่านะ 56 ล้านกับ 76 ล้านห่างกัน 20 ล้านนะ ไม่น่าจะทัน ที่ตามมาลุ้นกันติดๆก็จะเป็นอันดับ 5 กับอันดับ 6 แล้วกัน 18 ล้านสเปน 17 ล้านตุรกีนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วคุณเลือกทีมชาติไหน เลือกได้หรือยังตอนนี้ ไปดูข้อข้องใจอย่างหนึ่งสำหรับรางวัลกันหน่อย ส่วนตัวนะ รางวัลอันดับ 1 2 3 4 5 อันนี้ไม่มีปัญหา 1 2 3 4 5 ถ้าใครติดอันดับก็คือหารเฉลี่ยกันตามจำนวน ID ที่เลือกทีมชาตินั้นใช่ไหม แต่อันดับ 6 หายไปไหน นี่มันมีทฤษฎีหนึ่งที่บอกกันว่า อันดับ 5 จะได้ 10 ล้านแล้วหารเฉลี่ย อันดับ 6 จะไม่ได้ อันดับ 7 จะไม่ได้ อันดับ 8 จะไม่ได้ อันดับ 9 จะไม่ได้ แล้วมาโดดที่อันดับ 10 มาแบ่งกันที่ 10 ล้าน อันดับ 11 ถึง 14 ก็จะไม่ได้ อันดับ 15 ได้ 10 ล้านแล้วก็หารเฉลี่ยกัน ทุกๆ ID อันดับ 16 ถึงอันดับ 19 จะไม่ได้ แล้วหารเฉลี่ยกัน อันดับที่ 20 จะได้ 10 ล้าน หารเฉลี่ยกัน ผมว่าอันนี้ความคิดส่วนตัวนะ เป็นทฤษฎีที่ฟังได้แหละ แต่ว่ามันผมว่าความคิดเห็นส่วนตัวนะ ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ ผมว่ามันไม่แฟร์สำหรับคนที่เข้ามาเล่น กิจกรรมนี้ ส่วนตัวคิดว่า อันดับที่ 5 ถึงอันดับที่ 9 เนี่ย ทุก ID ที่เลือกแล้วทีมชาติตัวเองที่เลือกไว้ได้อันดับที่ 5 เนี่ย ถึงอันดับที่ 9 เนี่ย จะนำมาเฉลี่ยกัน 10 ล้านทองนำมาหารกัน แล้วอันดับที่ 10 ถึงอันดับที่ 14 จะนำมาหารกัน 10 ล้านทอง แล้วอันดับที่ 15 ถึงอันดับที่ 19 เนี่ย จะนำมาหารกันอีก 10 ล้านทอง แล้วอันดับที่ 20 เป็นต้นไป 20 เป็นต้นไป จะนำมาหารกัน 10 ล้านทองเช่นกัน ประมาณนี้ นี่ความคิดเห็นส่วนตัวครับ ไม่ต้องเชื่อผม ผมแค่สันนิษฐาน <laughs> คาดการณ์ประมาณไว้ ผมคิดว่าประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าหลังจากที่จบกิจกรรมนี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าจะสังเกตง่ายๆอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตรงนี้เขาระบุว่านี่นะ บรรทัดนี้นะ Ranking view นี่นะ Ranking view this players if ranking reward are available ตรงนี้เขาบอกว่าอันดับจะแสดงหากมีรางวัลอันดับ อันดับจะแสดงหากมีรางวัลอันดับ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง หมายความว่าตรงนี้ผมเลือกทีมชาติอังกฤษอยู่อันดับ 3 ของ ranking อันดับจะแสดง นั่นหมายความว่า ถ้ากรณีที่เราไม่ได้รางวัล ถ้ากรณีทฤษฎีที่บอกว่าอันดับที่ 6 เป็นต้นไป ถึงอันดับ 9 จะไม่ได้รางวัล ผมขอถามคนที่เลือกอันดับที่ 6 7 8 9 ณ ตอนนี้นะ ณ ตอนนี้นะ ตุรกี อิตาลี เนเธอร์แลนด์ เบลเยียม อ่ะ ณ ตอนนี้นะ คุณดูหน้านี้ หน้านี้ ranking คุณแสดงหรือเปล่า ranking คุณแสดงหรือเปล่า หน้าที่เป็นทีมชาติอังกฤษของผมเนี่ย ผมอยู่อันดับ 3 แสดง ranking ขึ้นมา เสร็จแล้วมีตัวเลขอันดับ 3 แล้วมีรางวัลอยู่ทางฝั่งขวามือ หน้านี้คุณแสดง ranking หรือเปล่า ถ้าแสดง ranking แล้วด้านขวามือมีรางวัลหรือเปล่า ถ้ามีแล้วก็มีแสดง ranking แล้วมีรางวัล นั่นหมายความว่าคุณจะได้รับรางวัลเฉลี่ยแน่นอน แต่ถ้ามีรูปทีมชาติ แต่ไม่มีอันดับ ไม่มีอันดับ ranking แล้วก็ไม่มีรางวัล นั่นหมายความว่าคุณจะไม่ได้รางวัล โอเคครับ นี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะทุกคน ก็อย่าไปซีเรียส ถ้าเป็นยังไง หรือว่าผลเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันวันต่อวัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ FORFUN CHANNEL ผมทำได้ คุณก็ทำได้ และอย่าลืมฝากกด sub กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ bye.